สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องเรา จะ มาแนะนำ วิธีซีลวัตถุมงคลแบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ ที่ถืออยู่ในมือนี้ก็คือถุงแก้วนะครับ เรียกว่าถุงแก้ว ขนาด ขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดห้า นิ้ว ข้างในก็จะมีถุงแก้ว ถุงแก้วก็คือถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ อ่า อุปกรณ์อันดับที่สองก็คือ กรรไกรนะครับ กรรไกรไว้สำหรับตัดถุงแก้วนะครับ กรรไกรนะครับ อุปกรณ์อันดับที่สอง ต่อมา อุปกรณ์อันดับอันดับที่สาม ก็คือ นี่ครับ ที่หนีบ ที่หนีบไว้สำหรับหนีบถุงแก้วแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วลำดับต่อมาก็คือไฟแช็ก ไฟแช็ก ไว้สำหรับ จุด ลนถุงแก้วให้ติดกันให้สนิทกัน นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องเอา วัตถุมงคลให้ดูก่อน คือซีลแบบนี้ คือซีลมาจากวัดนะครับ ซีลมาจากวัดจะแตกนะครับ แตกข้างแบบนี้ คือ จะไม่ได้รักษาผิวเดิมของวัตถุมงคลไว้ นะครับ เพราะว่าจะมีอากาศเข้าไป อากาศเข้าไปในวัตถุมงคล ทำให้ ผิววัตถุมงคล หมองนะครับ หมอง ทำให้ อากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับ วัตถุมงคลหรือว่าโลหะวัตถุมงคลนะครับ ทำให้ผิวเดิม ครับ หม่นหมองได้นะครับ อ่า ผิวซีลเดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้มาจากวัดนะครับ ครับ เราก็จะแกะซีลเดิมออกไป นะครับ นะครับ แกะซีลเดิมออกไปนะครับ เพราะแตกแล้ว ทำให้อากาศเข้าไป ทำปฏิกิริยากับวัตถุมงคลได้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็เอา ถุงแก้วหรือว่าซีลใหม่เข้ามานะครับ เข้ามาปึ๊บ จัดให้เข้าที่เข้าทางปั๊บ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดส่วนยาวออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวหนีบ อ่ามาหนีบไว้นะครับ หนีบไว้แบบนี้นะครับ ทำให้เหลือปลายพลาสติก หรือว่าปลายถุงแก้วอยู่ประมาณ หนึ่งมิลนะครับ ประมาณหนึ่งมิล หลังจากนั้นก็ใช้ไฟแช็กจุดลนเลยนะครับ ลนไปที่พลาสติกที่เราเผื่อไว้ ให้สนิทกันนะครับ พลาสติกให้สนิทกัน อ่า ปึ๊บ หลังจากนั้นก็เอาตัวหนีบออก ก็จะได้วัตถุมงคลที่เราซีลใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ขอบข้างก็จะไม่แตก อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วัตถุมงคลที่เราซีลใหม่สำหรับถุงแก้วนี่ก็มีขายในเฟซครับ ถุงแก้วมีขายในเฟซ ถุงประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยใบก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนที่หนีบก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็หรือประมาณ สองร้อยกว่าบาทนี่ครับ ราคาเลขกลมๆผมจำไม่ได้นะครับ ก็สั่งมาจากในเฟซเพื่อใช้ประโยชน์ในการซีลวัตถุมงคลที่เราบูชามาหรือที่เราบูชามาจากวัด แต่ไม่มีซีลมานะครับ เพื่อรักษาผิวพระให้อยู่ในสภาพเดิมนานวันยิ่งขึ้นนะครับนะครับสำหรับท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ